บทที่ 63 ขอบคุณค่ะ กล่าวขอบคุณสั้นๆ เหลือบมองอย่างค้นหาอะไรบางอย่าง ในคำพูดของเขาตอนท้าย ดูเหมือนภูบดีจะอ่านความรู้สึกของเธอออก จึงยิ้มพร้อมกับพูดว่า ที่พูดนี่ไม่ได้ประชดว่าเธอเก่ง ฉันพูดจากใจจริง เพราะคุณนายเนื้อเหม็นกับคุณนี่เน่าของเธอ ดีแต่นินทาว่าร้ายคนลับหลัง กับวางปมเขื่องกับคนที่อ่อนไม่ให้ไม่สู้ ฉันได้ยินเธอโต้ตอบสองแม่ลูกนั่นตั้งแต่ตอนแรกแล้ว สองคนนั้นหาว่าดิฉันเอาต้นกล้ามาหลอกลวงคุณป้า คุณลุงว่าเป็นลูกของพี่ภาวัตจะให้ท่านพาไปตรวจ DNA ดิฉันจึงบอกให้พวกพัชรโยธินไม่โง่ที่จะให้ใครมาหลอกได้ง่ายๆ ดีแล้วที่พูดไปอย่างนั้น ดีว่าพูดกับแม่ พ่อไม่ได้อยู่ด้วย ถ้าพ่ออยู่คงถูกตอกหน้าให้ก่อนที่จะพบเธอ จากนั้นภูบดีก็ถามถึงหลานชาย ตอนนี้ต้นกล้าอยู่กับใคร อยู่กับแจ๋วค่ะ ดีนะที่ต้นกล้ายังเล็กอยู่ ไม่เข้าใจที่แม่ลูกนั่นพูดถึงแกว่ายังไง หากมาพูดตอนโตกว่านี้ พอที่แกจะรู้เรื่องแล้วก็ ฉันจะพูดให้สองคนแม่ลูกนั้นไม่กล้ามาที่นี่อีก ภูบดีพูดอย่างโกรธเคืองในการกระทำของคุณเนื้อหอมกับนีน่า เมื่อเห็นภูบดีกับออนิชาสนทนากัน จำปากับสาวใช้อีกสองคนก็รีบเลี่ยงไป เธอจะกลับไปที่ตึกเล็กหรือ เขาถามเสียงอ่อนโยน ค่ะ ฉันจะขึ้นไปคุยกับแม่กับพ่อก่อน เดี๋ยวพอเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วจะไปหาต้นกล้า ค่ะ ออนิชารับรู้สั้นๆ ก่อนที่จะแยกกับภูบดี ดูเหมือนวันนี้จะเป็นวันแรกที่เธอกับเขาสนทนากันด้วยดี แม้ออนิชาจะเดินกลับไปที่ตึกเล็กแล้ว ภูบดีก็ยังมองตามร่างน้อยนั้นไป ใบหน้าขาวคมสันของเขาปรากฏรอยยิ้มอย่างขบขัน เมื่อนึกถึงการโต้ตอบของเธอ ที่สามารถทำให้สองแม่ลูกต้องล่าทัพกลับไปอย่างไม่เป็นท่า พร้อมกันนี้ภูบดีก็ได้คิดว่าเขามีวิธีที่จะทำให้ออนิชาพาต้นกล้ามาอยู่ที่พัชราโยธินแล้ว เมื่อภูบดีก้าวไปในห้องนั่งเล่น ก็พบว่าบิดาของเขาใบหน้าบึ้งตึง เคร่งเครียด และพูดถึงคุณเนื้อหอมกับนีน่าอย่างโกรธจัด เสียดายที่ฉันไม่ได้อยู่ด้วย หากนั่งฟังอยู่แล้วก็จะไล่ตะเพิดสองคนแม่ลูกนั่นออกไปจากบ้านในทันที ไม่ใจเย็นอย่างคุณ เสียเวลาไปพูดอะไรกับคนพรรค์นั้น พูดราวกับเราโง่ให้เด็กมาหลอกได้ พูดเป็นเชิงตำหนิให้ภรรยาในตอนช้าตอนท้าย ฉันไม่อยากพูดมากค่ะ เท่าที่พูดไปก็คงจะคิดได้บ้าง ชี้แจงเสียงอ่อนตามนิสัยของหล่อน ครั้นเห็นภูบดีก็ทักถาม คุณภูกลับมาแล้วหรือคะ แม่ไม่อยากได้ยินเสียงรถ ผมให้วิมาส่งหน้าประตูใหญ่ครับ ชายหนุ่มตอบพลางเดินเข้ามาร่วมวงสนทนาด้วย ภูกลับช้าไปนิดคงยังไม่รู้ว่ายายเนื้อหอมกับลูกสาวมาพูดอะไรเกี่ยวกับหลานบ้างพ่อเหม็นขี้หน้าพอรู้ว่ามาเลยเลี่ยงไปเสีย เสียดายที่ปล่อยให้แม่เขาทนฟังคำพูดเลวๆอยู่คนเดียวตอบโต้เป็นผู้ดีเกินไปไม่รู้ว่าจะรู้สึกกันหรือเปล่า แม่พูดอาจไม่รู้สึกก็ได้แต่เมื่อเจออนิชาเข้าผมว่าถ้าไม่หน้าหนาเกินไปก็คงจะไม่มาที่นี่อีก ผู้บดีบอกยิ้มยิ้ม หมายความว่าหนูนี้พบสองคนแม่ลูกนั่นหรือคะ คุณสุมนถาม ครับ หนูนี้คงรู้เรื่องที่สองคนนั้นพูดถึงต้นกล้าว่ายังไง คุณพิภพคาดคะเน ครับ จึงได้ถลายไปรออยู่ผมแอบเห็นตั้งแต่ตอนเริ่มต้นได้ยินคำโต้เถียงกันตลอดสรุปแล้วสองแม่ลูกนั้นต้องกลับไปอย่างสิ้นท่า พร้อมกันนี้ผู้บดีก็เล่าเรื่องทั้งหมดที่เขาแอบฟังมาให้บิดากับมารดาเลี้ยงฟังโดยตลอดซึ่งทำให้คุณพิภพยิ้มและหัวเราะได้ ต้องโดนอย่างนั้นมันถึงจะสะใจน่าให้รางวัลเย็นนี้จริงๆผมว่าเรื่องนี้ถ้าใช้วาทะไม่ใช้กำลังกันอย่าว่าแต่สองคนนั้นเลยครับต่อให้สามคนก็ต้องเปิดไปเพราะยิ่งพูดมากก็ยิ่งถูกย้อนเข้าตัวอย่างแสบสัน น้าสาวของในต้นกล้าน่ะไม่ยอมแพ้ใครอยู่แล้ว ที่พูดนี่ชมหรือว่าค่อน บิดาถามอย่างข้องใจ ชมสิครับ ในเมื่อนอกจากจะปกป้องหลานกับพี่สาวยังปกป้องมาถึงพวกเราทุกคนว่าไม่ใช่คนโง่ที่จะให้ใครมาหลอกได้ง่ายๆให้เพียรมาหลอกมาอ่อยเหยื่อยังไงก็ไม่สำเร็จ ตอบจากใจจริงคุณพิภพหัวเราะชอบใจเสียงดัง สะใจจริงๆ เข้าใจย้อนกลับไม่ต้องมาด่าทอกันหยาบๆคล้ายๆให้มันเจ็บแสบได้ ฝ่ายที่เรียกตัวเองว่าเป็นผู้ดีสิครับกลับพูดจาไม่ค่อยน่าฟังแต่พอเจอย้อนกลับไปเข้าเลยเปิดกลับไป พูดถึงคุณเนื้อหอมกับลูกสาวไม่รู้ว่าไปจงเกลียดจงชังอะไรครอบครัวนี้จนอรณีตายไปแล้วก็ยังไม่วายให้ร้ายป้ายสี คุณสุมนพูดถึงสองคนอย่างอ่อนใจ คงเคืองตั้งแต่รู้ว่าวัดไปชอบอรณีทั้งที่ตัวเพียรมาหว่านเสน่ห์ก็ไม่สน แม้ตอนหลังจะเร่มาหาภูแล้วก็ยังไม่วายผูกใจเจ็บ คุณพิภพพูดถึงคุณเนื้อหอมกับนีน่าอย่างอ่านออกโดยตลอดว่าคิดอย่างไรกับลูกชายทั้งสองของเขา ผู้หญิงแบบนี้ต่อให้ใส่พานมาประเคนผมก็ไม่รับประทาน ภูบดีรีบบอก คุณพิภพกับคุณสุมนพากันหัวเราะ เรื่องนี้คุณภูไม่บอกแม่ก็ทราบค่ะ ถ้ามีคนสนใจบ้าง เรื่องอะไรจะคอยหลบเลี่ยงแทบทุกครั้งที่รู้ว่าจะมาที่นี่ ถ้าผู้หญิงในโลกนี้มียายนี่เน่าอยู่คนเดียว ผมคงทนเป็นโสดดีกว่า ยายนี่เน่าไหน บิดาถามอย่างงงๆ ก็ยายนีน่าไงครับ ภูไปเปลี่ยนนี่เน่าพ่อก็เลยงง พูดอย่างขบขัน ผมไม่ได้เป็นคนเปลี่ยนหรอกครับ หนูนี้ของพ่อกับแม่ต่างหากที่ช่วยเปลี่ยนสองแม่ลูกใหม่ แม่ชื่อเนื้อหอมก็เปลี่ยนเป็นเนื้อเหม็น ส่วนนีน่าก็กลายเป็นนี่เน่า ตอบเสียงปนหัวเราะ เขาจะเปลี่ยนซะด้วย คุณสุมนชมพลางหัวเราะพลาง ผมยังไม่รู้ว่าเวลาที่ไม่พอใจอะไรผมจะเปลี่ยนชื่อใหม่ให้ผมบ้างหรือเปล่า หากเปลี่ยนผมก็จะเปลี่ยนให้บ้าง พูดยิ้มยิ้ม คุณภูจะเปลี่ยนให้หนูนี้ว่ายังไงคะ คุณสุมนอยากรู้ ทั้งที่มั่นใจว่าวันนี้ภูบดีพูดถึงออนิชาด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ไม่ได้ค่อนแคะเหน็บแนมอย่างทุกครั้ง ซึ่งคุณพิภพพอจะรู้เช่นเดียวกับภรรยา ก็เป็นออนนิซ่าไงครับ ฟังคล้ายๆชื่อฝรั่งซะด้วย ในภู บิดาเรียกเป็นเชิงปาม ผมพูดอยู่ที่นี่ หลานสาวคนโปรดของพ่อไม่ได้ยินหรอกครับ พรุ่งนี้ก็จะกลับบ้านกันแล้ว ภูอย่าไปชวนน้องทะเลาะเลย เดี๋ยวดีไม่ดีทีหลังจะไม่พาต้นกล้ามาที่นี่อีก ผมไม่ชวนทะเลาะหรอกครับ ว่าแต่พรุ่งนี้สองน้าหลานก็จะกลับบ้านกันแล้ว ไม่มีอะไรพิเศษหรอครับ มีสิ พ่อกับแม่ว่าจะพาเยนิกับต้นกล้าไปกินข้าวข้างนอก งั้นพ่อกับผมก็ใจตรงกัน คุณภูคิดจะชวนกันออกไปทานข้าวข้างนอกเหมือนกันเหรอคะ คุณสุมนถาม ครับ ถ้าอย่างนั้นถ้าภูไปด้วยก็เป็นคนขับรถ บิดาบอก ครับ รับคำทันทีพร้อมกับถาม สองน้าหลานรู้หรือยังครับ พ่อกับแม่บอกหนูนี้ไปแล้ว คุณภูไปเปลี่ยนเสื้อผ้าพักผ่อนเสียเถอะค่ะ ผมเกือบลืมไป บอกว่าพอเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วจะไปหาต้นกล้า พูดอย่างนึกขึ้นได้ แล้วก็ขอตัวขึ้นไปเปลี่ยนเสื้อผ้า คุณพิภพมองตามร่างลูกชายไปจนลับตาแล้วก็หัวเราะเบาๆ อย่างขบขันอะไรบางอย่าง คุณขำอะไรคะ คุณสุมนถามอย่างสงสัย รู้สึกสบายใจที่เห็นสามีอารมณ์ดีขึ้น หลังจากได้ฟังเรื่องของออนิชา ต่อปากต่อคำกับคุณเนื้อหอม และนีน่าจนต้องพากันเผ่นกลับไป ขำลูกชายคุณน่ะสิ ขำเรื่องอะไรเหรอคะ คุณไม่สังเกตบ้างหรือว่าพอใกล้ที่เย็นนี้กับหลานจะไม่อยู่บ้าน นายภูจะไม่เคยค่อนแคะอะไร พูดจาด้วยดี เมื่อครู่นี้เองก็เช่นเดียวกัน และที่เปลี่ยนชื่อให้เยนี้ พอฉันว่าเขาก็รีบบอกว่าพูดอยู่ที่นี่ เยนี้ไม่ได้ยิน แสดงว่าต่อหน้าคงไม่กล้าเรียก คุณสุมนหัวเราะเมื่อนึกไปถึงเด็กสาวที่หล่อนกับสามีเอ็นดูเหมือนลูกหลาน ขืนเรียกก็มีหวังฟังเยนี้เปลี่ยนชื่อให้ใหม่เหมือนกัน แกคงไม่ยอมแพ้ภูง่ายๆหรอกค่ะ นั่นสิ ไปไปมามาในภูของเรานั่นแหละที่จะเป็นฝ่ายแพ้ ประมุขของบ้านพัชรโยธินพูดด้วยเสียงเคล้าเสียงหัวเราะ บอกถึงความพอใจที่จะได้เห็นหลานชายคนโตยอมพ่ายแพ้แก่ออนิชาทุกเรื่อง บอกถึงความพอใจที่จะได้เห็นลูกชายคนโตยอมพ่ายแพ้แก่อนุชาทุกเรื่อง ทั้งนี้ก็เพราะเต็มใจที่จะได้อนิชามาเป็นสะใภ้เนื่องจากรู้ว่าต่อไปในวันข้างหน้าหากเขากับภรรยาเป็นอะไรไปก็ไม่ต้องเป็นห่วงต้นกล้าแต่ถ้าภูบดีแต่งงานกับหญิงอื่นวันหนึ่งอาจมีปัญหาเกิดขึ้นได้ถึงแม้เขาจะรักหลานแต่ก็คงไม่มีโอกาสดูแลมากนักจึงต้องตกเป็นหน้าที่ของภรรยาเขาด้วยป้าสะใภ้เป็นคนดีมีคุณธรรมจิตใจงดงามก็ดีไปแต่ถ้าเป็นคนเห็นแก่ตัวรักแต่ลูกของตนเองต้นกล้าก็จะลำบาก คุณกำลังจะบอกฉันว่าอยากเห็นคุณภูกับหนูนี้รักกันใช่ไหมคะ ถามเบาๆอยากได้ให้ใครมาได้ยิน โดยเฉพาะตัวภูบดีกับอ่อนนิชา หรือว่าเธอไม่อยากเห็น ย้อนถามเป็นการยั่วเย้าด้วยน้ำเสียงดุจเดียวกัน โธ่ทำไมจะไม่อยากเห็นคะคุณคงไม่ทราบว่าฉันแอบนอนสวดมนต์ภาวนาทุกคืนขอให้สองคนเขารักกันแต่งงานกันเราจะได้หมดห่วงเรื่องต้นกล้าถึงต่อไปจะมีลูกของตัวเองหนูนี้กับคุณภูก็คงไม่มีวันที่จะรักหลานน้อยลง คุณสุมนบอกให้รู้ว่าหล่อนเองก็ปรารถนาที่จะให้ภูบดีแต่งงานกับอ่อนนิชา ถ้าในภูมัวจดจดจ้องจ้องฉันกลัวว่าจะไม่ทันคนอื่นเท่าที่เห็นชัดๆก็ตวิ แล้วก็ดูเหมือนยังมีน้องชายของเจ้าของโรงเรียนอีกคน คุณพิภพพูดอย่างวิตกแทนลูกชาย บางทีคุณภูอาจไม่มีความรู้สึกต่อหนูนี้อย่างที่เราคิดและต้องการก็ได้ค่ะ แต่ฉันว่าเด็กคนนี้เป็นคนมีเสน่ห์น่ารัก เราเป็นผู้ใหญ่เมื่อได้ใกล้ชิดก็เอ็นดูไปอีกแบบหนึ่งแต่พวกหนุ่มๆก็คงมีความรู้สึกไปอีกแบบหนึ่ง ถึงนายภูก็เถิดอาจปากอย่างใจอย่างจึงมีท่าทีหงุดหงิดเมื่อเห็นวิกับเยนิพูดกันอย่างสนิทสนมในช่วงเวลาสั้นๆเรื่องที่คุณภูหงุดหงิดตอนที่หนูนี้ได้รับของฝากจากวิแล้วก็เรื่องที่สนทนาพูดจากันอย่างสนิทฉันก็เห็นค่ะตลอดวันนั้นรู้สึกว่าอารมณ์ของคุณภูจะหงุดหงิดขุ่นมัวอยู่ตลอดเวลาจนฉันแปลกใจในตอนแรกแต่พอคิดไปตรองมาก็อยากจะคิดว่าเหตุผลนั้นมันขึ้นอยู่กับที่ หนูนิกกับวิ คุณพิภพยิ้มพลางพูดถึงลูกชายว่า ปกติภูเป็นคนเก็บความรู้สึกเก่งแต่ตอนนี้ชักจะเก็บไม่ค่อยอยู่ทั้งที่ปากคอยค่อนนั่นตินี่เยนี จากนั้นสองสามีภรรยาก็พากันหัวเราะขำภูบดี ส่วนคุณเนื้อหอมกับนีน่าเมื่อพารถออกมาพ้นจากพัชรโยธินแล้ว นีน่าก็พูดขึ้นอย่างแค้นเคืองอ่อนนิชา เมื่อกี้หากไม่อยู่ในพัชรโยธินแล้วก็นีน่าจะกระชากผมนางเด็กปากตลาดนั่นเข้ามาตบให้หายแค้นถ้าฆ่ามันได้ก็อยากจะฆ่ามันหนัก ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเราก็ไม่ควรทำกับมันอย่างนั้นไม่อยากให้นีน่าของหมามีเอาพิมเสนไปแลกกับเกลือให้เราถูกมองในด้านลบนอกจาก อะไรคะ ลูกสาวชิงถามกัดขึ้นอย่างใจร้อน นอกจาก เราจะหาพวกระดับเดียวกันมาจัดการ หมามีหมายความว่ายังไงคะ รีบถามอย่างสนใจ เดี๋ยวพอกลับไปถึงบ้านหมามีจะทำเป็นโทรไปขอโทษคุณสุมนเรื่องเด็กต้นกล้าเพื่อที่เราจะได้ไปที่นั่นอีกแล้วก็หาคนระดับเดียวกับมัน ไปกับเราเพื่อหาทางจัดการมัน คุณเนื้อหอมพูดอย่างแค้นๆเมื่อนึกถึงออนิชาซึ่งถึงแม้หล่อนกับลูกสาวจะลุมกันเล่นงาน เด็กสาวผู้นั้นก็ย้อนกลับได้อย่างเจ็บแสบจนนีน่าต้องชวนหล่อนกลับก่อนที่จะเป็นฝ่ายชวน นีน่าก็อยากจะจ้างใครสักคนไปตบมันให้กลิ้งต่อไปมันจะได้เลิกปากเก่ง นีน่าเครียดแค้นชิงชังออนิชาไม่ต่างไปกว่ามารดายิ่งนึกถึงรูปร่างหน้าตาของออนิชาขณะนี้ก็ยิ่งเกลียดในเมื่อต้องแอบยอมรับกับตัวเองว่าออนิชานั้นมีรูปร่างหน้าตาผิวพรรณผุดผาดสวยงามกว่าอรณีผู้เป็นพี่สาวที่ก่อนนั้นใครๆในซอยของเธอพากันชมว่าสวย วันนี้ทั้งที่ไม่ได้แต่งหน้าแต่งตาอะไรเลยออนิชาก็ยังสวยสะดุดตา แล้วภูบดีซึ่งอยู่ภายในรั้วบ้านเดียวกันมีหรือจะไม่เห็นความงดงามน่ารักของออนิชา หม่ามีว่านางเด็กปากตลาดกับพี่สาวของมันใครจะสวยกว่ากันคะ ตัดสินใจถามความเห็นของมารดา คุณเนื้อหอมอ่านความรู้สึกของลูกสาวออกจึงได้หัวเราะขึ้นอย่างขบขัน หม่ามีก็ว่ามันคลือกันนั่นแหละค่ะไม่เห็นว่ามันจะสวยสะอะไรทั้งสองคน นางพี่สาวก็ซิดซี่เสียวๆซึ่งเสื่องจืดชืดเป็นน้ำยาเย็นส่วนนางน้องสาวอาศัยอยู่ในวัยรุ่นไม่เสื่องซึมอย่างนางพี่สาวดูเหมือนจะจิตจริตพราวกว่ามันก็ไอ้แค่นั้นเปรียบมันสองคนก็เปรียบไปนีน่าอย่าลดตัวลงไปเปรียบกับมันนะลูกเสียศักดิ์ศรี นีน่าจะไม่เอามีวันเอาตัวเองไปเปรียบกับพวกมันหรอกค่ะหม่ามีไม่ต้องกลัว จีบปากบอก นีน่าคิดถูกแล้วล่ะจ้ะเพราะนางสองคนพี่น้องนั่นก็เปรียบเสมือนก้อนกรวดก้อนหิน ส่วนนีน่าของหม่ามีน่ะเพชรน้ำหนึ่ง ปากยกย่องลูกสาวเพื่อให้สบายใจ แต่ใจนั้นอดนึกถึงออนิชาไม่ได้ว่า อีเด็กปากตลาดนั่นมันไปทำอะไรมาหรือเปล่ามันถึงได้สวยขึ้นจนผิดหูผิดตาผิวพรรณผ่องใส ราวกับมันไปอาบน้ำแร่แช่น้ำนมมา แต่จะอย่างไรก็ตามทั้งคุณเนื้อหอมและนีน่าต่างก็ไม่ปริปากพูดความจริงเกี่ยวกับออนิชาได้แต่เก็บความขัดเคืองและริษยาอยู่ในใจที่ออนิชาได้เข้าไปอยู่ในพัชรโยธินกับหลานชายซึ่งเท่ากับญาติคนหนึ่งของพวกพัชรโยธิน ครั้งแรกคุณเนื้อหอมตั้งใจว่าเมื่อกลับมาถึงบ้านจะโทรศัพท์ไปขอโทษคุณสุมนเรื่องต้นกล้า แต่หลังจากปรึกษาหารือกันแล้วก็มีความเห็นว่าควรปล่อยให้เวลาผ่านไปก่อนเพื่อให้อารมณ์ของคุณสุมนค่อยดีขึ้นจะได้ค่อยพูดกันง่ายๆดังนั้นสองคนแม่ลูกจะมีความเห็นตรงกันว่าจะโทรไปขอโทษคุณสุมนหลังจากคะเนว่าทุกคนรับประทานอาหารค่ำเรียบร้อยแล้วครั้นจะปล่อยให้เวลาผ่านไปหลายวันอาจจะไม่เป็นผลดี ครั้นแล้วหลังจากที่หล่อนกับลูกสาวรับประทานอาหารแล้วเกือบครึ่งชั่วโมงก็ถูกลูกสาวเตือน นีน่าว่าตอนนี้ทางบ้านพัชราโยธินคงจะทานข้าวกันเสร็จแล้วหม่ามีลองโทรไปได้แล้วล่ะค่ะ จ้ะมารดารีบรับคำแล้วก็โทรไปที่บ้านพัชราโยธิน สวัสดีค่ะ บ้านพัชรโยธินใช่ไหม คุณเนื้อหอมจึงถามด้วยรู้ว่าไม่ใช่กุสุมนจึงถามด้วยน้ำเสียงที่ไม่ค่อยน่าฟังนัก จำปาเป็นผู้รับสายและจำได้ว่าผู้ที่โทรมาเป็นใครหล่อนจึงทำหน้าเบ้แล้วต่อมาก็ยิ้มเมื่อคิดว่าเดี๋ยวหล่อนจะพูดให้คุณเนื้อหอมตัวสั่นด้วยความริษยาคุณนี้ของหล่อนมากขึ้นจนดีไม่ดีอาจหัวใจวายตายไปเสียเลย ใช่ค่ะ นั่นใครรับสาย คุณจะเรียนสายกับใครคะ แกล้งย้อนถามไป ฉันจะขอเรียนสายกับคุณสุมน และนั่นใครรับสาย ใครจะเรียนสายกับคุณสุมนท่านคะ ดิฉันจะได้ไปเรียนท่านถูก ฉันคุณนายเนื้อหอม กระแทกเสียง อ๋อ คุณนายเนื้อหอมเหรอคะ ดิฉันจำปารับสาย คุณนายมีอะไรสั่งไว้ก็ได้ค่ะ ทำไมฉันต้องสั่งแก ฉันต้องการพูดกับคุณสุมน แต่บังเอิญคุณสุมนและคุณท่านทุกคนไม่มีใครอยู่ค่ะ ออกไปรับประทานอาหารกันข้างนอก มีใครไปบ้างล่ะ คราวนี้เสียงอ่อนลงด้วยความอยากรู้ ก็มีคุณสุมน คุณผู้ชายท่าน คุณภู คุณนี้ แล้วก็คุณต้นกล้าค่ะ จำปาเน้นเสียงตอบคำว่า คุณนี้กับคุณต้นกล้า และเดาว่าตอนนี้คุณเนื้อหอมคงกำลังมีความรู้สึกอย่างไร จึงได้อึ้งไป ดังนั้นจึงยิ้มกับตนเองอย่างสะใจ พร้อมกับพูดต่อไปว่า ช่วงนี้คุณท่านทั้งสองมักจะพาครอบครัวของท่านไปออกไปทานข้าวนอกบ้านค่ะ เอาละพอแล้ว ช่วยเรียนคุณสุมนด้วยแล้วกันว่าฉันโทรมา ค่ะ ตอบอย่างนอบน้อมเป็นพิเศษแล้วก็วางหูลง แล้วหัวเราะชอบใจอยู่คนเดียว ด้านนีน่าพอเห็นมารดากระแทกหูโทรศัพท์ลงค่อนข้างแรง ทั้งมีใบหน้าบึ้งตึงก็ถามว่า ว่ายังไงคะหม่ามี คุณป้าสุมนไม่อยู่เหรอคะ คงออกไปงานกับคุณพิภพกระมัง การที่นีน่าถามเช่นนี้ ก็เพราะไม่ได้ยินคำตอบจากฝ่ายโน้น ได้แต่ยินมารดาพูดไป คุณเนื้อหอมทิ้งตัวลงนั่งบนโซฟาข้างลูกสาว แล้วก็ตอบอย่างแค้นใจ สองคนผัวเมียนั่นไม่ได้ออกไปงานไหนหรอก เขาพาครอบครัวออกไปกินข้าวนอกบ้าน พาครอบครัวเหรอคะ นีน่าถามอย่างงงๆ ใช่ หมายความว่ายังไงคะ ที่หม่ามีพูดว่าเขาพาครอบครัวก็หมายความว่าพานางเด็กปากตลาดแล้วก็จะเด็กต้นกล้าออกไปกินข้าวด้วยกันข้างนอก ซึ่งมีคุณภูบดีได้ไปด้วย ตายแล้ว ถึงขนาดนั้นเชียวเหรอคะ จ้า ถึงขนาดนั้นแล้วนางจำปามันบอกว่าช่วงเนี้ยเขาไปกินข้าวข้างนอกกันเป็นส่วนใหญ่ หยุดหายใจแรงๆด้วยความเครียดแค้น บิษยา ออนิชา แทนลูกสาว นางเด็กปากตลาดคงลอยหน้าควงคุณภูบดีไปตอนไหนตอนไหน บ่อยๆ มันถึงได้จ่องห่องพองขนมากขึ้นกว่าแต่ก่อน ตอนนี้คุณเนื้อหอมลืมไปว่า แต่ก่อนหรือเดี๋ยวนี้ อนิชาก็ไม่เคยอ่อนข้อให้หล่อน หมามี นี่น่าจะแพ้อีเด็กเพชรคนนั้นเหรอคะ ถามเสียงเครือ หอบ ถี่ จบบทที่ 63